สวัสดีครับทุกคนยินดีรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับ ผมเป้นะครับเพื่อนๆครับวันนี้นะฮะเห็นไหมครับว่า mood ในร้านเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าวันนี้มี trunk show นะครับซึ่งเป็น trunk show ของจากแบรนด์ญี่ปุ่นทั้ง 2 แบรนด์เลยครับ มีทั้งแบรนด์ Joe Work ซึ่งเป็นรองเท้าอยู่ตรงนี้นะครับ Joe Work แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็น trunk show จาก Lecture นะครับซึ่งเป็นการตัดสูทแบบ MTM มาที่ร้าน Refinement กันวันนี้นะครับ มีงานวันที่ 28 กับ 29 ตุลานะครับ 2 วัน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าสูทหรือว่าแจ็คเก็ตของ Lecture เนี่ยมีความแตกต่างยังไงจากแบรนด์อื่น แล้วก็silhouette พอใส่มาจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดตัวหนึ่งด้วยให้เพื่อนๆดูกันว่า feeling ออกมาสุดท้ายเนี่ยออกมาเป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวไปดูdetail กันเลยดีกว่านะครับ Fitting garment ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามีอยู่ 2 โซนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสูทที่มีstructure บางๆ เป็นยังไงเดี๋ยวผมมาลองให้เพื่อนดูกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ นะครับจะเป็นสไตล์แบบอิตาเลียนก็คือจะเป็น soft tailoring จะมีความมีน้ำหนักที่เบากว่า แล้วก็ดู casual มากกว่า เดี๋ยวยังไงก่อนที่เราจะมาคุยเกี่ยวกับสูททั้ง 2 แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาคุยกับเจ้าของที่เขาบินมาเองเลยนะครับ ทั้ง 3 ท่าน นะว่าที่มาที่ไปของแบรนด์นี้เป็นยังไงนะครับ โอเคครับทุกคนผมก็อยู่กับทางทีม Lecture แล้วนะครับ Nice to meet you
Nice to meet you. Nice to meet you. I'm glad to see you.
อ่ะพี่เอตรงกลางพี่เอตรงกลางดีกว่าครับเชิญตรงกลางเลยครับ อันนี้ก็คือพี่เอนะครับเป็นคนที่ช่วยแปลให้เราในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมถามผ่านพี่เอแล้วกันเนาะ
ได้เลยค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวให้ทางทีมเขาแนะนำตัวสักหน่อยดีกว่าครับ
自己紹介お願いします。
あ、Yuki Igarashi と申します。日本から来ました。 <laughs>
อยากให้ คุณอิการาชิเล่าเกี่ยวกับร้านที่ญี่ปุ่นนิดหนึ่งครับว่ามีที่มาที่ไปอะไรยังไงบ้าง
我々 LECTEUR というチームはですね、日本の東京、広尾と、六本木、あとは神戸にございます。3店舗。
ผมได้ยินมาว่าร้าน Lecture จะเป็นร้านที่เฉพาะคนที่สนใจเกี่ยวกับการตัด garment แบบเนี้ยเท่านั้นถึงจะรู้จักเหมือนมีความเป็น mysterious บางอย่างอยู่
そうなんですか。
ありがとうございます。
<laughs>
そうですね。もともと、closed door,
อื ม
our shop.
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาที่ร้านนะคะก็จะผ่านการแนะนำจากปากต่อปากซะมากกว่า
อืม โอ้เซ็กซี่นะ mouth to mouth เลย
そう。
ถูก
อ่า
เซ็กซี่เลย
シークレットなね、メンズファッションサロン。
จะแบบว่า Mysterious Secret นิดนึงค่ะ
うん。
ครับ แล้วก็สไตล์หลักของร้านเนี่ยจะเป็นสไตล์รูปแบบไหนครับ
スタイルはどういう感じですか？
スタイルは言葉で表現するのがすごく難しいんですけど、自分たちがこれがいいと思うスタイルをはっきりと強く持っていることが、我々のすごく特徴ですかね。スタイルは決まっているんですけれども、まあ、自分たちがこれがいいよって思っているスタイルは決まっています。なんかやっぱりこう感じることの方が。
แล้วก็สุดท้ายแล้วครับ ก็อยากจะให้คุณ Igarashi รีวิวสูทตัวเองนิดนึงครับว่าวันนี้ใส่อะไรมา
ああ、
あ、
どういうものを着て、はい、
僕の
Yeah.
あ、
着てます。
そうですね。素材はコットンとリネン、ブレンドの生地です。色数を絞って、
うん。
まあ、黒と白だけで、初めてのトランクショーでタイなので、まあ、こう明るく、いわゆるそのリゾート地というかに合うような、配色を選んで、プラスその黒っていうので、まあ、初めてのトランクショーに対して
うーん。うん。うん。うん。
敬意を示したつもりです。
Thank you so much.
Thank you, thank you so much.
I will continue to like talk about the styling.
Model, yeah, style
Yeah, and then I will come back to you for the fabrics
and the model. Yeah.
and then fitting.
Okay.
Yeah.
Okay.
อ่ะทุกคนครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เอาสไตล์แรกกันก่อนก็คือสไตล์ตรงนี้นะครับจะเป็นสไตล์แบบนาโปลีจะมีความเป็นอิตาเลียนที่ค่อนข้างสูง มีความเป็น soft tailoring นะครับ ผมจะลองใส่ให้ดู จริงๆ วันนี้ผมมาเพื่อ double breasted suit นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมี double breasted ที่แบบมีความเป็นทางการสูงเท่าไหร่ เอา double breasted กันก่อน อ่ะนี่ครับทุกคน อันนี้เป็น double breasted ของ LECTEUR นะครับ จะเป็นแบบ soft tailoring นะครับโมเดลนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับว่ามันจะมีความกลม มีความ soft มากกว่า คือลองจับบริเวณบ่าบริเวณช่วงอก คือ silhouette นี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ช่วงปกนี้ค่อนข้าง มันจะไม่ได้แบบทิ่มตรงแบบพุ่งขึ้นมาตรงๆอ่ะ มันจะมีการค่อยๆอ้วนออกมาหน่อยนึงแล้วค่อยแทงขึ้นนะครับ ผมชอบ double breasted ที่ silhouette ประมาณนี้มากเลยก็ soft tailoring ครับไหล่ก็จะเป็นแบบ spalla เนาะให้ดูไกลๆนี่ประมาณนี้ครับ spalla แบบเบาๆนะครับ shoulder ไม่มีการเสริม wool padding นะครับเป็นหางม้าที่ยิงขึ้นมาจากช่วงอก แล้วก็มาจบที่บริเวณช่วงบ่าพอดี คือไซส์52นี่ผมว่าผมก็เอากลับบ้านได้เลยนะเนี่ยไม่ fitting ซึ่งพอผมติดกระดุมตรงนี้ผมรู้สึกว่าก็ยังสามารถนั่งได้นะ ไม่ติดคือ at least ผมว่า double breasted อะเวลาติดกระดุมแล้ว เราต้องยังแบบนั่งนั่งได้โดยที่ไม่ต้องถอดกระดุมอะครับถ้าเราติดกระดุมแล้วเรานั่งไม่ได้ผมว่าจะเป็น fitting ที่ไม่ถูกต้อง หลายๆคนน่าจะสงสัยนะว่าการติดกระดุมบริเวณเอวของ double breasted เนี่ยติดตรงไหนได้บ้างใช่ไหมครับ คือปกติแล้วอะ double breasted ต้องติดได้ทั้งตำแหน่งนี้แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นแบบ6คูณ2อย่างนี้ก็ได้หรือว่า6คูณ1อย่างนี้ก็ได้เนี่ยแค่นี้เองเนี่ยนะครับเราจะติดตรงไหนก็ได้ครับ ก็ได้ลุคที่คนละแบบกันแตกต่างกันอ่ะเดี๋ยวผมไปลองตัวที่เป็นเวอร์ชั่นแบบ British ไม่เชิง British สิคือมันก็จะเป็นแบบ based on สไตล์แบบนี้แหละครับ แต่ว่าจะมีการเสริม structure นะเดี๋ยวผมไปพาดูอีกตัวหนึ่งอ่ะนี่ครับทุกคนอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นสไตล์ที่มีการเสริม structure เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะ คือผมลองตัวเนี้ยผมชอบเลยชอบมากๆนะครับพอรู้สึกว่า double breasted ที่มี structure บางอย่าง ผมรู้สึกว่ามันจะให้ลุคที่คมคมมากกว่าแล้วดูเนียบมากกว่านะโดยเฉพาะแบบโมเดลเนี้ยปกคล้ายๆกันเป็นกระปกที่ไม่ได้แบบพุ่งตรงมาเป็นเส้นตรงอ่ะมันจะมีการอ้วนcurve ออกแล้วก็ค่อยแทงขึ้นนะครับ สิ่งที่มันแตกต่างกันนิดหน่อยเลยก็คือบริเวณช่วงนี้ครับ ตรงนี้จะมีการเสริม Wool padding มาอีกหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้ shape ไหล่มันดู clean ดูเนี้ยบ แต่โดยรวมผมว่าตัวนี้ ชอบมากเลยนะครับชอบมากชอบมาก กระดุมก็ติดย้ายได้นะครับ เป็น6คูณ2หรือว่า6คูณ1ก็ได้ นี่นะครับ แล้วแต่เพื่อนจะชอบกัน ที่ผมชอบของตัวนั้นเลยก็คือ shape มันชัดมากเลยอะคือมันจะมีช่วง drape อกที่มันชัดกว่าตัวแรกนิดนึงอะเห็นไหมว่าช่วง drape อกมันจะเป็นทรงมากกว่า แล้วก็ ช่วงไหล่ก็จะ ดู clean คนละแบบกัน ยังไงเดี๋ยวผมไปลองกางเกงให้เพื่อนดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเลือกผ้าดูกันนะว่าผมเอาผ้าตัวไหนนะครับไป ทุกคนครับ คือผ้าก็มีเยอะมากนะครับ คือโจทย์ที่ผมตั้งมาตอนแรกเนี่ยคือผมอยากได้สูท double breasted ที่มีความ formal ผ้าต้องมีความเงาประมาณหนึ่งนะครับ คือค่อนข้างเงาเล่นแสงได้ดี แล้วก็เรียกว่าไงดีเป็นสูทที่เอาไว้ใส่กลางคืนได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโจทย์เนี้ยผ้าที่เป็นพวก high twist หรือว่าผ้าที่ casual เนี่ยตัดออกหมดเลยนะ ก็จะเหลือแต่ผ้าที่มีความเงาอย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ผมเป็นเล่มที่ผมชอบมากที่สุดตัวนึงก็คือ Blason Super 150ผมอยากได้สีเทาเนาะแต่ว่าเทาอาจจะไม่ได้แบบเป็นเทา solid ขนาดนั้น option ก็อาจจะมีตัวนี้ก็ได้เนี่ยเทา bird eye น้ำหนัก270ตัวนี้ก็สวยนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้เอาสีดำเลย ก็จะเป็นแบบผ้าที่ค่อนข้างเงาเห็นปะผมจะขยับเล่นแสงให้ดู เล่มนี้ก็สวย Blason Super 150นะครับ อีกเล่มหนึ่งเลยครับยังไม่เคยพูดในช่องเลยก็คือผ้าตัวดอเมครับอีกอันหนึงก็อันนี้เลยครับผ้าดอเมครับคือจะเป็นผ้าที่หลายๆคนน่าจะรู้จักแหละนะครับคือเขาจะเด่นเรื่องดอเม tonic ครับตัวนี้เห็นปะว่าจะเป็นแบบวู50 mohair 50นะครับน้ำหนัก390คือค่อนข้างหนาเลยแหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้พอวูมี mohair 50% ก็คือผ้ามันจะ เงามากคือมันจะเงาแบบฉ่ำๆฉ่ำๆเหลือบๆหน่อยนะครับ ดูในกล้องบางทีอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากอะเพื่อนๆต้องมาจับผ้าตัวจริงกันนะอยากให้มาลองอะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในผ้าที่คนชอบ mohair ต้องมาจบมันจะเหลือบๆเงาๆ ผ้าจะมีความ dry ที่สูงมากเพราะว่า mohair ก็เป็นผ้าตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง dry อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ high twist นะแต่ว่าผ้ามัน dry นะครับก็คนชอบที่แบบ feel high twist ทั้งหลายน่าจะชอบตัวนี้เหมือนกันนะครับเอาไปใส่แบบงานกลางคืนโคตรเหมาะโคตรดีอีกอันหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้เลยฮะ Green Hill ครับของ Draper Super 160คือเลข Super 160เนี่ยมันก็ค่อนข้าง fine ค่อนข้างถี่แล้วนะฮะ เป็นผ้า worsted wool ที่พอเลข number super มันสูงขึ้นอ่ะมันก็จะเงาขึ้นเห็นปะอันนี้ชัดเลยนะครับ ว่ามันมีความเหลือบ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 แล้วก็เด้งเด้งเงาเงาแล้วที่สำคัญคือน้ำหนักมันค่อนข้างน้อยด้วย230 กรัมเองใส่สบายแน่นอนนะฮะ ผมว่าถ้าเพื่อนเริ่มเบื่อสูทที่เป็น High Twist แล้วนะครับลองมาดูผ้าตัวนี้ตอบโจทย์เหมือนกันเนี่ยตัวนี้สวยมาก สีเทาเนี้ยในมุมบางมุมแสงเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกับ stripe แนวตั้งบางๆอยู่แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ คล้ายๆกับตัว basic เลยนะครับคือผมเป็นคนที่ชอบผ้าตัวนี้มากนะคือเป็นผ้าที่แบบมันใส่สบายอะผ้ามันเบามากเด้งๆเด้งๆเนียนๆอะแล้วก็ซูเปอร์ลอยี่ก็กำลังดีซูเปอร์ลอยี่ก็จะเป็นผ้าที่แบบเราสามารถใส่ ทั้งกลางวันได้กลางคืนก็ได้นะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนี่ผมว่าน่าจะโดนตัวนี้แหละเป็นผ้าที่เนี่ยเห็นไหมมันก็เงาประมาณหนึ่งครับสิ่งที่สำคัญคือสีมันเข้มกว่าตัวเมื่อกี้จริงๆผมชอบตัว Green Hill เมื่อกี้แต่ว่ามันเข้มไม่พอ210 กรัมใส่สบายครับผมมีเคยตัดสูทตัวนี้ไปแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรยังไงเดี๋ยวผมไป fitting ให้เพื่อนดูกันดีกว่านะฮะว่าต้องแก้อะไรบ้างเนาะ นี่ครับ fitting เสร็จแล้วนะครับก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นค่อนข้างหลายอย่างนะครับเอาอย่างแรกก่อนแล้วกันก็คือบริเวณตรงนี้นะครับเส้นนี้คือตอนแรกผมเข้าใจว่าแกเก็บไปเนี่ยก็คือจะเก็บชิ้นหน้าจริงครับเพราะว่าตอนแรกที่ผมใส่ให้ดูคืออันนี้เป็นไซส์52เนาะก็ช่วงอกมันจะค่อนข้างเหลือที่แกเก็บเส้นนี้ไปคือจะเก็บเส้นนี้แหละแต่ว่าชิ้นหลังอ่ะจะไปชดเชยขยายเพิ่มรอบวงอ่ะมันจะเท่าเดิมก็คือลดชิ้นหน้าเพิ่มชิ้นหลังประมาณนั้นก็คือทำสองข้างเหมือนกันส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือตรงช่วงไหล่ครับก็เก็บขึ้นน่าจะจุดห้ามั้งสองข้างนะครับก็ทำให้ไหล่มันไม่ตกอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนๆเห็นไหมว่าแกกัดบริเวณรอบ sleeve ไปด้วยนะครับคือเป็นวิธีการเก็บความยาวแหละนะครับของแกแต่ว่าฝั่งเนี้ยเห็นไหมว่ามันจะมีการกัดเฉพาะโซนหน้าตรงเนี้ยฝั่งเดียวก็คือหมุนแขนนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่แขนซ้ายมันจะมาข้างหน้ามากกว่าฝั่งขวานะครับก็เลยทำให้ถ้าไม่เก็บ orientation ขึ้นฝั่งเนี้ยแขนมันจะไม่ได้ clean ขนาดนี้ ที่เหลือคือโอเคหมดละความยาวแจ็คเก็ตก็ไม่ได้เก็บถ้าเรา move แขนนะเห็นไหมครับว่าสมมติผมกางแขนเนี่ยแจ็คเก็ตมันไม่ได้แบบ move ตามผมเลย เขาทำ arm hole มา pattern ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ขยับแขนเนี่ยแจ็คเก็ตไม่ค่อยขยับเลยเหมือนอยู่เฉยๆนะครับ pattern ดีมีนิดนึงครับฐานคอเนาะก็ผมเป็นคนที่เขาเรียกว่าหนอกด้านหลังตรงบริเวณฐานคอมันไม่มีเนื้อนะครับก็เลยต้อง เก็บชิ้นเคลียร์ฐานคอให้มันสะอาดขึ้นแค่นั้นเองอ่ะส่วนกางเกงครับกางเกงผมไซส์54คนพุงใหญ่ก็สลับกางเกงได้นะครับแบบนี้อ่ะนี่ครับก็ดึงชิ้นหลังขึ้นครับที่มีการกัดไว้เนาะดึงชิ้นหลังทำให้ชิ้นหลังจีบมันพุ่งมากขึ้นแล้วก็ความยาวอะไรก็เก็บปกติแล้วก็เพิ่ม rise ผมจะเพิ่มให้มันเอวสูงขึ้นอีกประมาณสัก 1.5 เซนนะให้มัน cover สะดือพอดีประมาณนี้คือไม่ต้องแก้อะไรมากเท่าไหร่โอเคแล้วนะครับคือทรง fitting ก็จะเป็น fitting ที่กางเกงที่แบบค่อนข้างจะ slim เนาะคือจะฟูบริเวณช่วงสะโพกแล้วก็ taper ลงแต่ว่าผมว่าก็โอเคไม่มีปัญหา ไม่ได้ติดไม่ได้ตึงอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูทั้งตัวอีกทีให้ดู feel แบบหน้ากระจกนะครับอีกทีหนึ่ง ใกล้ๆใกล้ๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามยังไงถ้า เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจพวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ